จากองค์พระประธานนะคะ เราก็มาถึงองค์ซ้ายคือ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าของเรานะคะ ก็ขออนุญาตทิ้วลงมาให้ดูว่าความสูงมาก คือศีรษะเจนนี่อ่ะจะอยู่จะอยู่ขอบนี้นะคะ คนถ่ายเลยนะ คือสูงมาก นี่หัวเจนนี่จะอยู่ตรงนี้ ความสูงของเจนนี่ แล้วก็ไล่ไป นะคะ คือสูงมากๆนะคะ และองค์ขวามือ คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เจนนี่อยู่ที่วัดหัวตะพานอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ ขอเชิญไหว้พระพุทธ ชัยมงคลนะคะ บันดาลดลทุกโศกโรคมะลายไหว้หลวงปู่ศุขสุขได้ดั่งใจหมายปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นผลสำฤทธิ์ไหว้กรมหลวงชุมพรอันศักดิ์สิทธิ์ย่อม ประสิทธิพรชัยแก่ท่านเอ่ยนะคะ อันนี้ก็ ที่เห็นด้านหลังนะนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตรงนี้คือโบสถ์นะคะนะ และด้านหลังตรงนี้กำลังก่อสร้างมหาวิหารนะคะ บรรจุภายใน นะคะ ก็จะมีองค์กลางคือพระประธาน องค์ซ้ายคือหลวงปู่ศุขนะคะ และองค์ขวามือคือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเรา ทางวัดกำลังก่อสร้างนะคะ มหาวิหาร นะคะ ซึ่งภายในบรรจุทั้งสามองค์นี้นะคะ และเป็น หลวงปู่ศุของค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็ขอเชิญทุกคนมาร่วม ร่วมทำบุญสร้างมหาวิหารด้วยกันนะคะ ที่วัดหัวตะพานแห่งนี้ ก่อนที่จะเข้าไปชมวิหารนะคะ ซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ ก็รอกำลังศรัทธาจากท่านสาธุชนก็ขอให้ชมบรรยากาศโดยรอบของวัดก่อนนะคะ นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นต้นโพนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลน้องจักรเพชรนะคะ กุมารทองนะคะ แล้วก็ ให้เห็น นะคะ พื้นที่นะคะ ขออนุญาตพาชมไปเลยในตัวนะคะ แล้วก็ คือใครที่จะมาทำบุญเนี่ยก็คือจอดรถบริเวณนี้แล้วก็เข้าไปทำบุญได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่หลวงพ่อถ้าไม่ติดกิจนิมนต์ไปไหนท่านก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะมี บูธกาแฟนะคะ คอย ต้อนรับ นะคะ ทุกท่านเพื่อที่จะมีน้ำดื่มอะไรอยู่จุดนี้เลย แล้วก็ช่วงนี้เราก็ปฏิบัติตามมาตรการแห่งรัฐนะคะ เพื่อความปลอดภัย มาเราพามาไหว้ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ซ้ายมือสุด องค์นี้นะคะ ด้านนี้ก็คือพระพุทธชัยมงคลนะคะ องค์นี้นะคะ
ใครเป็นอะไรที่แบบ เร่งด่วน
แล้วก็ นะคะ จากพระประธานแล้วก็มาถึงหลวงปู่ศุขนะคะ แล้วก็เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอยู่ที่นี่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะมี ท่านจตุคามด้วยนะคะ อองค์นี้นะคะ องค์นี้คือพระศิวลี นะคะ โอเคนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่ทวด นะคะ เราก็ สามารถมาทำบุญไหว้พระปิดทองได้ มาทำบุญ เติม น้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะ ตีของทำบุญกับ พระพุทธเจ้าทั้งห้านะคะ ปัจเจกพระพุทธเจ้าได้นะคะ หรือจะมาทำบุญลงศพก็ได้นะคะ ทุกท่าน เนาะ นะคะ อันนี้คือตัวโบสถ์ นะคะ ตัวโบสถ์ เนาะ อันนั้นคือตัววิหาร เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะคะ โอเค กลับมาที่จุดนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถนะคะ มาร่วม ทำบุญได้นะคะ ทำบุญ ในส่วนของ สังฆทานก็ได้นะคะ อยู่ตรงนี้ ทำบุญถวายสังฆทาน ผ้าป่าราศีเกิดนี่นะคะ ก็จะมี นะคะ ทุกราศีอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ ทำบุญได้เลยนะคะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเรา พาไปแบบไม่ต้องตัดต่อเลยนะ พาเดินให้เห็นบรรยากาศไปเลย นะคะ ตอนนี้อยากขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วม สร้าง วิหารนะคะ ซึ่งภายใน จะมีหลวงปู่หลวงหลวงปู่ศุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ ทุกท่านสามารถ ร่วมสร้างกันได้นะคะ เป็นบุญใหญ่ของพวกเราทุกคน ชาวพุทธทุกคน ที่จะร่วมสร้างเห็นไหมคะ สูงมาก ใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยวจะพาไปข้างในนะคะ อันนี้คือที่เห็นอยู่นี่เป็นมู่ลี่ไม้นะคะ หลวงพ่อให้ บรรดาลูกวัดนะคะ ไป หาไม้มาทำแบบนี้เพื่อกันไม่ให้นกพิราบเข้าไปอยู่ด้านในเนาะ นะคะ ไม่งั้นนี่ก็ แต่เต็มไปด้วยขี้นกนะ แล้วมันก็จะไปรบกวนท่านด้วยนะคะอ่ะ เราจะพาไปชมด้านใน แต่ก็ยังมีนกบางตัวอยู่นะคะ ท่านก็ไม่ได้ให้ทำร้ายอย่างไรก็ให้ให้อยู่ไปก่อนเนาะ ด้านในเนี้ยเห็นไหมคะ ท่านเราต้องทำร่มเล็กๆเอาไว้ให้ หลวงพ่อนะคะ โอเค เพราะว่า องค์ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่องค์กลางก่อนนะคะ นี่คือพระพุทธ ชัยมงคลนะคะ ที่เห็นร่มอยู่ด้านบนนั่นคือไม่อยากให้นกไปกวนนะคะ ก็เลยต้องทำเป็นร่มไว้บนเศียรด้านบนก่อนในช่วงนี้ช่วงที่ยังไม่เสร็จ นะคะ มาถึงฐานนี่คือสูงมากนะคะ อ่า แล้วก็ จากองค์พระประธานนะคะ เราก็มาถึงองค์ซ้ายคือ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าของเรานะคะ ก็ขออนุญาตทิ้วลงมาให้ดูว่าความสูงมาก คือศีรษะเจนนี่อ่ะจะอยู่จะอยู่ขอบนี้นะคะ คนถ่ายเลยนะ คือสูงมาก นี่หัวเจนนี่จะอยู่ตรงนี้ ความสูงของเจนนี่ แล้วก็ไล่ไป นะคะ คือสูงมากๆนะคะ และองค์ขวามือ คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ นะคะ ท่านก็ประทับอยู่ตรงนี้นะคะนี่จากฐานมา ก็สูงมากๆ นี่คือ ด้านในวิหารนะคะ ซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จเนาะ ท่านใดที่ต้องการร่วมบุญนะคะ ก่อสร้างวิหารแห่งนี้นะคะ ก็สามารถตรงมาได้เลยที่ วัดหัวตะพานอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทของเรานะคะ มาไม่ยากนะคะ ก็เช็คดูจาก Google Map ก็ได้หรือว่าตาม
แฟนเพจ วัดหัวตะพาน หลวงปู่ศุข สรรบุรี ชัยนาท นี่คือเพจที่คุณสามารถติดตามรายละเอียดของทางวัดได้โดยตรงนะคะ
นะ ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วม บุญสร้าง วิหารด้วยกันนะคะ เป็นบุญใหญ่นะคะ ที่วัดหัวตะพานอำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทแห่งนี้นะคะ ร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ